เหมือนเดิมอะไม่ต้องห่วง
ยูสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเรากลับไปดูคลิปของ Rainbow Six นะผมนะนี่กับสกินะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Operation North Star นะครับ
แล้วตอนนี้ บอกเลยครับว่าเล่น Rainbow และแหลกนะฮะ
มึงแหลกตั้งแต่ก่อนอัปเดตแล้วด้วยซ้ำไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ไงแล้วแม่งก็ไม่รู้จะไอ้นี่ยังไงกูว่าเออจังแม่งแล้วกัน ยังไงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ Rainbow อยู่แล้ว
วิแหลก วิแหลกไม่หลังอัปเดตดิ
เหรอ
เกมกูดำเกมกูค้าง
เจอห้องแล้วเจอห้องแล้วเจอห้องแล้วเจอห้อง
เสียงมาแล้วมาพอดีมาพอดีโอ้ ตกใจหมดไอ้เหี้ยนึกว่าเกมหลุด
เนี่ยไม่นานเท่าไหร่เองนะเว้ย ไม่ถึงนาทีอะ
<laughs> มันเมื่อคืนไง เมื่อคืนมันเพิ่งอัปเดตไงคนก็เลยเข้ามาเล่นกันเยอะละมั้ง
คนเล่นเยอะก็ควรจะหาเร็วว่าวะ
เขาบอกว่าหาไปชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้เล่นอ่ะ บ้าคนเล่นจะมาด่าเร็วได้ไงเราเขามากันเป็นตี้นะแต่ว่าเขามาไม่ได้มาครบสี่ไม่ได้มาครบห้าไง กูเล่นเฮียอะไรดีวะเนี่ย
ช่วงนี้
กล้ากัน
ช่วงนี้เล่นแต่แบ็คเบียร์วะเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่า
แอปไปโดน nerf แบบไม่อยากเล่นอ่ะ <laughs> เอาเลยเอาเลย ก็สำหรับ Operation North Star ที่เรารู้กันว่ามีตัวใหม่มานะก็คือ Thunderbird นะผมนะของฝั่งกันนะสกิซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า รอบนี้ผมเป็นทุนให้ฮะ
แต่ผมไม่ได้ซื้อนะเว้ยคือ <laughs> ไม่มีตังค์ครับ แต่สกิอัดคลิปไม่ได้ครับภาพมันน่าจะแหลกหน่อยผมก็เลยไม่ให้อัด
ก็อย่างที่บอกไปว่าแหลกอยู่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไปเล่น Valorant บ่อยๆกันเดี๋ยวอาจจะแวะมาอัดคลิปให้ดูแล้วกันนะสำหรับ Valorant นะ <laughs> ผมเองก็ไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เล่น Rainbow เลยนะเพิ่งไปเล่นวอร์มบัตมารอบนึงเอง ก่อนที่จะมาคลิปนี้นะเพราะฉะนั้นถ้ายิงไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจ
ก็คือช่วงนี้ไปแต่วาโลอะช่วงเนี้ย
ผมไปไอเดนด้วยไปเดดบายด้วยแล้วก็ไปวาโลด้วยย้าย
กูไปแต่วาโลอะช่วงเนี้ยสิงอยู่วาโล
กระจายเกมแบบทั่วเลยอ่ะ
สิงจะเอามีดวาโลไง
<laughs> กูก็อยากได้นะมีดแต่มีดมันสวยนะแต่ไม่เอาดีกว่า
We need to locate a bomb.
เห็นเขาว่าเขาปรับศพใหม่กูอยากเห็นศพเวอร์ชันใหม่วะที่ community ที่บ่นกันยับเลยว่าไม่อยาก
เหรอเดี๋ยวกู มึงให้ไหมจะได้เห็น
community บ่นยับเลยนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
<laughs> CC CC CC
ซีซีรับทราบ
ใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่นี่หว่า ชั้นสองอ่ะเสียงดังจากชั้นสองอ่ะจำไม่ได้ห้องไหน
ไม่ใช่ห้องนอนไม่ใช่ห้องนอนไม่ใช่ห้องนอน
น่าจะอีกห้องนึงเปล่าวะ ไม่ใช่เหรออ้าว CC ก็ไม่ใช่เสียงจาก
ใต้ดินป่ะใต้ดินใต้ดิน
basement เหรอ
10 seconds to go.
เออเป็นไปได้นะ
Basement
เมื่อกี้มีคน mark ใต้ดินอยู่
ได้แหละเห็น
Drone has located a bomb.
ใต้ดิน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 
ชัดเจน
Insertion in 5
วิ่งอะวากิลี่
แหลก มากแหลกมาก
แหลกเหรอ
แหลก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 
Proceed to bomb's location.
ไหวปะน่ะ
ดูปิงดิ
โอ้โหแท็บแบบใหม่กูไม่ชินอ่ะโอ้ปีมึง80กว่าเหรอ
แล้วคือเน็ตมันเพิ่งหลุดไปไงแล้วเรากลับมาเล่นอันนี้เลยอ่ะ คือก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่เราจะมาอัดกันเนี่ยคือ เน็ตบ้านผมหลุดนะฮะมันก็เลยยังแหลกๆอยู่ด้วย
ไอเดีย research เฮ้ยแต่ basement แต่แม่งไม่ไอเนี่ยแม่งไม่ปิดอะไม่ปิด hatch อะกูก็งงว่ามัน basement จริงเหรอวะ basement เกย์ปะเนี่ย ใส่สักลูกหนึ่งไป เฮ้ยเกือบเผลอหล่นรูแล้วถ้าหล่นรูนี่ผมน่าจะตายนะดูจากสภาพแล้ว เข้าไปยังอะ
เข้ามาแล้ว
ไอเดีย research
เฮ้ย
เอ้า
โอ้มันเจาะรูแล้วเล่นมุมสูงโอเค ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยอยู่ไหนวะเมื่อกี้เอ๊ะอ๋ออยู่นี่ดูผิด
เอ๊ะมันยังขับโดรนได้อยู่ไหมวะหรือเอาออกไปแล้ว
โอ้ยแค่เซิร์ฟ test ไม่แค่เซิร์ฟ test พังไปเลยอลูนีเกตเนี่ย
มี วาคิลี่อยู่ในห้องบาร์ตัวหนึ่ง
กูไม่ใช้ละ กูเห็นละเอามาปาด
คุณลึกอยู่ลึกซ้าย
อยู่ลึกอะอยู่ลึกอะกูมองไม่เห็นอะ
ลึกซ้ายลึกซ้าย
นี่ไงศพหายไปละศพหายไปละ
หยิบ defuse ไป
เอ้า
อ๋อมันโยกมาขวาแล้ว
defuse อ๋อ defuser ไม่ได้ auto defuser ไม่ได้ auto pick นี่หว่าลืม กูก็ว่าทำไมไม่หยิบให้วะ
เอาไม่ auto peek ไปใช่ไหม
ไม่ auto pick ไม่ auto pick ก็ว่าทำไมไม่หยิบให้วะ
เนี่ย
ลืม
ศพแบบใหม่อ่ะเห็นไหม
ไหนวะกูยังไม่เห็นศพเลย
ตะเกียร์ด้านซ้ายศพนะ
กูไม่เห็นศพตัวเองตอนนี้มันต้องมีโลโก้ไอคอนไปอะ แห้ง
หลังแตกฮะ
นั่น อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาไม่น่ามาซ้าย เฮ้ยมาซ้ายว่ะ โอ้โหดู replay ถ้าจะทำขนาดนี้นะ
อ๋อมันเทรดกันเนาะ
ไอ้เหี้ยไหนปาแฟดไว้สัตว์
อ้าวเฮียคนไทยดีกว่าแต่ชิบหายแล้วกูไม่กูขอเงียบนะกูโดนด่าได้แล้วกูปาแฟนใส่มันอยู่ <laughs> เงียบดีกว่าเดี๋ยวโดนด่า
แต่มึงไปแฟดคนอื่นในวาโลแล้วมึงจะมาแฟดในนี้อีกเหรอ
กูลั่นอันนี้ลั่นจริงคือจะปาแฟดพังสุริยะเกตไงแล้วมันไม่ทะลุไง ปรับ UI ใหม่ไม่ชินว่ะรู้สึกกระดากตาที่หายเลยแม่งขัดตากันไม่รู้อะ ปรับทำไมวะอย่างเงี้ย ซีโร่ได้รับ
นอแม็ก
buff นะซีโร่ได้รับ buff ไอ EMP มันไม่ใช่ EMP มันเป็นอะไรนะ เลเซอร์ป่ะของมันอะที่ออกมาจากกล้องมันจะสามารถ recharge ได้15 วิ ทุก15 วิ recharge
เอ้ยรอ น่าสนใจ
ส่วนแอดโดน nerf Breaching Round ไปอันนึงเหลือแค่2อัน กูบอกว่าเล่นยากแน่นอนการันตี
ยิงสองอันกูก็ยิงไม่หมดแล้วนะสองอันนะ
เออ3อันกูยิงหมดนะเอาจริงเวลากูเล่นอ่ะ3อันถ้าได้เล่นจริงๆอ่ะคือยิงหมดนะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นไงส่วนใหญ่ตายก่อน
เวลากูเล่นก็คือ Breaching Round ใส่กำแพงเนี่ยแค่สองอันก็พอแล้ว
Breach Charge นะเวลากูเปิดกำแพงอ่ะกูเล่น Breach Charge มากกว่า
กูว่าบิชาร์ดมันเสี่ยงไงมันต้องเข้าไปอะ
We need to locate a bomb.
ก็จริงแหละบางจังหวะถ้ากูเข้าไม่ได้กูก็ Breaching Round ไงเพราะฉะนั้น Breaching Round กูเลยไม่ค่อยพอไง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเข้าไงจะ Breach Charge มากกว่า น่าจะอยู่ไกลนะเนี่ยชั้นสองว่ะกูว่าชั้นสอง
กูลง ไม่น่าใช่ใต้ดินแล้วว่า
โอ้ยเยอะบอกไอสัตว์
โอ้ยกูขับโดนเข้าประตูไม่ได้แม่งแหลกมาก
โอ้ยไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวมึงดูแต้มกูดิ
แต่มึงหลังจากกูแล้วเหรอวะเนี่ย ชั้นสองปะชั้นสองชั้นหนึ่ง ชั้นสองชั้นสอง มีลูกมีลูกมีลูกคุณเร็วมีลูกมีด็อก
Insertion.
ซีซีเหรอ
ด็อกนี่หว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีซีหลังซีซีหลังซีซี
ไม่
Insertion in 5 seconds.
ห้องนอนมีหมอด้วย
มีหมอมีหมอมี bullet camera นะ
แต่ว่า
Make your way to its location.
ห้องยิม
อ่ะเดี๋ยวนะรี
กับห้องไอ้นี่
เดี๋ยวใครโดน friendly fire วะ friendly fire เนี่ยใครโดนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่ได้ไอ้นี่
กูลืมไปกูถือกรละซิดนี่หว่า แต่จริงว่ากูปาแฟลใส่เพื่อนกูกดอะดรีนาลีนสวนเลยนะตอนกูปาแฟลใส่เพื่อนเราเมื่อกี้มันก็น่าจะมองเห็นเปล่าวะ
โอ้แหลกแหลกมาก
เฮ้ยกดผิด อ๋อใช่เขาบอกมีคอยปืนไอ้แอดด้วยนะตัว spot บนกล้องกล้องไหนวะใครไม่พังกล้อง กล้องอยู่ไหนวะ กูลืมตำแหน่งกล้องอ่ะกล้องมันอยู่ไหนวะ แย่จับเหรอ เออกล้องมันอยู่ไหนวะกูลืมตำแหน่งกล้อง อยู่ห้องน้ำตัวหนึ่ง ห้องน้ำตัวหนึ่ง
ว่า
แบกไม่ออก แบกสวนแบกสวนห้องน้ำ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 
เฮ้ยเข้าแล้ว
เอ้ยออกมาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ที่ไหนวะ
ได้เข้าไปแล้ว
โอ้ อีกสองตัวอยู่ห้องยา
โอ้ยแฟลชเดล่า โอ้ยอ่ะอ๋อหลังมี ซีซี ตกใจหมดโอ้โหไม่ได้เช็คกูเดินดุยๆเลยอะ ว่าจะเข้าไปห้องนั้นแล้วกูจะเปิดไอ้นี่ไง อ้าวเฮ้ย
โอ้โหกูดูเพื่อนกูยังแหลกอ่ะ
ไม่ต้องกลับแล้วกันนะมึง โอ้โหไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหววะ
เฮ้ย defuse ไม่ทัน ยังไงก็ชนะสวยครับ
Mission successful.
ก็เดี๋ยวจบอันนี้ก็เดี๋ยวแค่เกมเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปไอ้นี่ไปวาโล
อ่า
เอ้ยไอเชี่ยแม่ง nerf ไอ้นี่ไปแล้วเมดูซี่กูไปแล้วกูจะเล่นอะไรดีวะเนี่ยสถานเนี้ย แล้วกันชั้นไหนอ่ะไม่ได้ดูห้อง
Thunderbird
gym bedroom Thunderbird ว้าว
เราต้องใช้ skin diamond เพื่อโชว์ความหล่อที่
เนี่ยผมมองว่ามันไม่โอเคเว้ยคือความเร็วมัน3แล้วแม่งมี
แล้วก็ใส่เป็น
C4 อ่ะคืออะไรวะเฮียแม่งดุมากเลยนะ C4 นะเว้ย สกิไม่เปลี่ยนปืนลองอ่ะปืนลองมันมีปืนกลไม่ใช่เหรอ
เมื่อกูถนัดปืนพก
อ๋อ แต่มันก็โกงไปนะบางทีอ่ะ
ปืนลองที่เป็น SMG กูว่ามันดีดไปหน่อยวะ
ไม่ใช่ SMG ปะ SMG หรือ SMG 12วะไม่ใช่11อ่ะแน่ๆไม่11แต่ไม่ได้แล้วปืนอะไร แต่กูก็มองว่าตัวเนี้ยแม่งโกงนะเว้ยแจ็คเก็ตมีประโยชน์ไม่พอมันยังมี C4 ด้วย แล้วความเร็วมา3เลยนะ คือมึงวิ่งแบบวิ่งดืดๆๆแล้วแม่งโยน
ก็
C4 ยังได้เลยคือแบบไอ้เชี่ยมันน่ากลัว
Bandit ไงเหมือน Bandit อะ
แต่ Bandit มันส่วนใหญ่ Bandit เขาจะเอาไว้ trick ไง
เชื่อมห้องครับผม
ถอยเพื่อน เชื่อมแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาห้องฮิวนี่โรงพยาบาลเนี่ย
โรงพยาบาลในห้องน้ำ
<laughs>
อีเลใช่มาเซ อะไรอ่ะอ๋อโคน่าดีพอยกูลืมชื่อแล้วโคน่า station ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด ใครไปรับเลือดวะ มันเปลืองไหม มัน
เชิญ
สองอันเลยเหรอ
มา Little Hospital
อีเลใช่มาเซ เออใครไม่เลฟอร์ตรงนี้เอ้ยเลฟอร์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 
Seconds.
เอ้ยกูลื่นเฉยอะไรวะเนี่ยเอเบกู60เลยเหรอวะ บ้าไปแล้ว โคตรลื่นอ่ะ กูไป sorry โอ้ยต่อแล้ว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  โหหนีแทบไม่ทันเลยทีเดียว
ใครเจ็บใครเจ็บไปฮิวใครเจ็บไปฮิวที่โรงพยาบาล
ไม่มีไม่มี
มีคำขันเจ็บ
เอ้ยจอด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 หลัง
ต่อหลังแล้ว
เธอไม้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  ไปเธอไม้ไปเธอไม้ไปเธอไม้
ในโรงพยาบาล
วิทยาศาสตร์นี่พังนี่หว่าเชื่อเอ้ย มึงมาดื้อโครา station ได้ไหมกูขอร้องมึงเอาไปตรงอื่นเถอะมันจะเข้าไปตรงนั้นตายนะเว้ยมุมอับนะ
คือถ้าเกิดไอเนี่ยมึงก็เข้าไปพีคแล้วก็
หน้าต่างหลังมันพังไงไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยเข้าไปตายได้เลยนะ
เห็นไหมเนี่ยออริกทำแบบออริกเนี่ย
อ๋อเข้าไปแล้วพีกเหรอ ต่อใหม่ต่อใหม่ต่อใหม่กำลังเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ อ้าวเฮ้ยพยาบาลหมด โอ้ยเชนล่า แฟตแบบ แฟต
แป๊บ
อีกลูกหนึ่งมา
ไอเจนวินหลบไปดิกูยิงไม่ได้นะเว้ย
ไม่มา มุมนี้มุมอับไปได้กูตายได้เลยเนี่ย
มึงไปคุมอยู่นู้น
โอ้ยเจ๊ กูโดนอะไรวะเนี่ย
Op 4, last operator standing.
ที่มาได้ตรงนั้นอะเล็กที่มาได้ตรงประตูนอกอะ <laughs> เอาตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ
ไม่รู้อะนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hospital
อีละใจมาเส ไอ้เหี้ยมันโกงจังวะไอ้ห้องพิซซ่าไงเนี่ย โคตรโกงอะ
เลิฟเลิฟ
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเพื่อนบอก
<laughs> เพื่อนอยู่ใน hospital แล้วเขาปลอดภัยแน่นอน
ไม่ปลอดภัยที่ถ้าแม่งแบงจากอีกห้องหนึ่งอะที่จะโดนทีตายเลยนะเออเห็นศพแล้วเห็นศพแล้ว ศพมันจะขึ้นสัญลักษณ์โลโก้ตัวละครเราอะขวา ไม่มีไปแล้วเอ้ยขวาขวาขวา
ไปจากซ้ายย้ายไปขวา
เฮ้ยแต่ปืนมัน
เพื่อนมึงหลบนะ
เฮ้ยอิเลชัยมาเสกครับเชิญฮิวครับ
เข้า
เชื่อมาโกงว่ะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยสวย
Eliminated.
แต่มันโคตรโกงอ่ะมันโคตรโกงอ่ะ
เฮ้ย ดอก
ไหนวะโอมันแล้ว
มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยปางตายกลับมาเต็มอ่ะ
เออโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยตัวมันดีว่ะเฮ้ย
Hospital ready
เออว่ะไอเชี่ยแม่งคืออารมณ์แบบอิเลชัยมาเสเชิญฉีดยาค่ะซีโนแวคมาแล้วค่ะ <laughs> เบ็ดเมนว่ะ วางแบนชีแล้วกันนะเอ๊ะเล่นแบนชีเล่นอะไรดีวะ
กูขอ Hospital
เงาไปเล่นเลยไม่มีใครมี กูมาดีกว่าแล้วงั้นไปดักแท็บดีกว่าเพราะแบนชีโดน nerf แล้ว ไม่อยากเล่นแบนชีมัน nerf เป็นกากอะตอนเนี้ย เข้าใกล้มันก็ปืนยิงได้แล้วอะ
จะเอาโรงพยาบาลไปไว้ตรงไอ้นี่นะ ไอ้ หลังบาร์
หลังบาร์
มัน
อ๋อ
เป็นที่หลบแล้วยิงสู้ได้อยู่
ขอตำแหน่งอื่นด้วยได้ไหมกระจายตำแหน่งได้ปะ อย่าไว้กระจุกดีกว่ากูว่า
ไว้รวมกันอ่ะมันฮิวดอกเดียวมันเต็มได้เลยไง
สองอันก็พอไหมกูว่าสามอันมันเยอะไปนะ
กูวางสัก2 อันแล้วกัน
สองอันแล้วก็เอาตะไคร้เอาบอทลงมาวะ สองอันแล้วก็เอาอีกอันนี้ไปไว้ที่อื่นอ่ะ
น่าจะเอา
จุดอื่นให้มันแบบให้มันมีที่ฮิวเพิ่มบ้างเดี๋ยวแม่งวิ่งเข้านั้นไม่ได้ไม่ใช่หรอกให้ไปมุมอับ เพราะ มุมนั้นน่ะมันโดนซีโฟมันโดนไอ้นี่ได้ไงโดน เนตได้ไงเดี๋ยวตาย เนี่ย อัดคลิปอยู่นะ มันเลยฟอสไวขึ้นนะเนี่ย
วาง ไว้ตรงนี้ก่อน
นะเออไว้ตรงนั้นแหละ
เอาไฟฟ้า
มันเลยฟอสไวมากอ่ะ
ตรงนี้ที่แบนดิต
อ้าวมาฉีดแล้วแหละ มาฉีดแล้วแหละ ฉีดยาโควิดก่อนซีโนแวคซีโนแวค
Bomb location compromised.
ปักไว้ละ
ซีโนฟาร์มดีกว่า ผมอยากโดนฉีดซีโนฟาร์ม
ซีโนแวคซีโนแวคอันนี้ซีโนแวค ซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาวะ
10 seconds.
ลักกี้ถอยลักกี้ถอย
อีกอันหนึ่งกูวางไว้ตรงนี้นะ
5
ได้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 วางเลยวางเลยวางเลย ไม่มีใครเลยฟอสเดียว
Bomb.
ช่วยเลยฟอสหน่อยช่วยเลยฟอสหน่อยช่วยเลยฟอสอ้าวช่วยเลยฟอสหมดใครไปเลยฟอสตรงไหนวะ ไม่ทำไมเลยฟอสหมดอ่ะ ใครเอาไปไว้ตรงไหนวะ
ต้องไปก่อน ว่ามันอาจจะใช้เป็นตัวเหมือน Ubisoft
เออใครเลนแทสยังอ่ะ
ไม่ให้
ไอเชี่ยไม่มีใครเลนแทสโอ้เรียบร้อยแตก
ที่เป็นของผมป่ะ งั้นเดี๋ยวพี่เอาไอจีผมไปเล่นก็ได้ ยังไงเดี๋ยวผมจะไปวาโลแล้ว
โอ้ไม่มีใครเลนแฮทเอ้า โอ้ไม่มีใครเลนแฮทเลนแฮทแก้มเดียวโอ้โหอย่างงี้
แบบไหนโดน rework วะ
ไอแบบบราซิลอะแบบบราซิลอะ
เฮ้ยหลักเข้าแล้วใต้ดินใต้ดินเข้าใต้ดินเข้า
ตรงนั้นปะ
ดินเข้าแล้ว
โอ้ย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 แม็กช็อต
ด้าน ตรงหลังไซต์บีอ่ะมันมีอันนี้อยู่เออเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง กูเอาของก่อนแป๊บนึงกูเอาของก่อน
ตรงที่ฟอสเล่น ตรงที่ฟอสเล่นมีอยู่ station หนึ่ง ลงจาก hatch มาแล้ววัง
โอ้ย ลั่น อุตส่าห์ไปเอาเลือดเพิ่มแม่งไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ยชนล่าจนได้เข้าแล้ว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  เฮ้ยสวยเพื่อน ฟอสเล่นดีว่ะเฮ้ยอ้าว แตก
One friendly operator remaining.
เอาเรื่องกับฟอส
เอาละอยู่ที่ Bandit เขาจะเก็บ2ได้หรือไม่
One op 4.
สวยหนึ่ง
ไปหนึ่งแล้วครับ
บันบัน SMG ว่ะ
ครับช็อตนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในนี่
มีคนบ่นไว้ว่าอยากไปนอนเนียกับศพศพมันเอาออกไปแล้วตอนนี้ <laughs> เสียดายเอ้ย อยู่ซ้าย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  on your left on your left โอ้ไม่ทัน
All friendlies were eliminated. Mission failure.
โอ้มาเวลิกนี่หว่า
ใช่ โอ้มันโดนหลอก
นี่โยนโดนล่อ
ไอ้เหี้ยถ้ากด C4 เมื่อกี้นี่คือแหกอ่ะกูพูดเลยนะ
โดนที่มันกดเลยอะ
เสียดายวะ ไม่เราเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้เพื่อนกด C4 ทันอะยังไงก็โดนเว้ย กดไม่ทันไง
เพื่อนกดทันอ่ะเออถ้าเพื่อนทันอ่ะเราก็ชนะ
นี่ยังไงก็โดนอ่ะ
ออกมาเลยอะ
กูขอเอาบัญชีมาเซตดีกว่า
รู้จุดวางแล้ว
เอ้ยอันนี้มัน ด่านอะไรวะ บาร์ขอเอาอารุณีก็ได้ทั้งนั้นอะ
敵車両発見。
มีล่าว่ะเจเกอร์เจเกอร์มาก็ได้ดีกว่าเอาไอเดียไปไว้ตรงโคนันสเตชันน่ะ <laughs> ไม่ต้องโยนเน็ตมาโยนเน็ตมาทำไมไม่มีประโยชน์ <laughs> ไอเดียดี ไว้รอบหน้าเวลาไปเล่นหลังไมค์อะไรก็ค่อยทำก็ได้น่าทำ
อ่า
เอาไอเดียไปไว้อะ
敵車両撃破したわよ。装填完了よ。
ฮิบานะ no too much
ที่มันนะ เดี๋ยว
Protect the bomb.
<laughs> มันรู้ดีมันรู้ดี กดอะไรต่อยวะอ๋อกดนี่
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
ไอเชี่ยแม่งเป็นห้องที่น่ารกมากเลยห้องเนี้ยน่ะ สุเดียเกตฮัสโซ
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
ไป ถ้ามึงเข้าห้องนี้มึงโดนบักควานะ
10 seconds left.
โคนาสเตชันอยู่ไหนอะ โอ้โห
Op 4 has located a bomb.
กี่อันเนี่ย3 วันเลยเหรอ <laughs> โรงพยาบาล ต่อยแม่งเลยเอาไว้โรเทต อย่าเพิ่งมาให้กูเปิดรูก่อนที่เดี๋ยวกูตายอย่าเพิ่ง
ตอน กูแหลกกูแม่งกล้าสปาวพีคเลยอะ
โอ้ยเหี้ยกูแตก
บุกแล้วเหรอ
บุกแล้ว <laughs> กูตายได้ไงวะเนี่ยตายได้ห่ามากอ่ะ เฮ้ยเวฟแบน เข้านะเล็ก ข้างบนมีสเลสอยู่นะ เฮ้ยลุงแซมมีลุงแซมไม่เล็ก มีอากัสมีอากัส โอ้ยหญิง
วางโรงพยาบาล
กำลังแพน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 
บูทหน่อยขอบูทหน่อย
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
แพนแม่งแพนแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนมันหาไม่เจอ
Located it.
อยู่ไกลไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้วไปฟาบริก ฟาบริกอยู่ไกล cover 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 เอ้ยไม่เห็นตัวนอนจริงเหรอเนี่ย
ไอ้แซมแล้ว
ก็ตอนแรกมันอยู่ไกลนี่ defuse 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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
นะ
defuse ดิทันไหมเนี่ย defuse เลย cover cover cover
Location has been compromised.
โอ๊ยกันมัดโดนของเพื่อนเฉยเฮ้ยสวย
Op 4 last standing.
ได้แล้วได้แล้วยังไงก็ได้สวย
Successful.
อาดอะไอ้เหี้ยไม่ได้ให้มันรู้ไป
<laughs> ชนะด้วยความยากลำบาก
เฮ้ยปืนกูแปลกๆปะวะ
ก็จากนี้จบไปก่อนแล้วกันนะผมนะ
ทำไมปืนกูมันติดอยู่ที่อก
เออ เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ได้ถือนี่หว่า <laughs> จากนี้ไว้ที่ก่อนกันนะผมนะชอบดูกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด